สวัสดีครับ doctor Team นะครับผม วันนี้อยากจะมาแบ่งปันนะครับเรื่องเจาะลึกกลไก low carb หรือกลไกการลดอาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรตนะครับ กับการลดความอ้วนนะครับ บางคนก็ทำตามและเห็นผล บางคนก็ไม่กล้าทำตามกลัวกลัวอันตรายร่างกายผิดปกตินะครับ ก็จริงๆมีคำถามบ่อยๆนะครับ อย่างเช่นลดข้าวแป้งน้ำตาลนะครับ ทำไมเกี่ยวกับลดพุงด้วยทำไมหมอไม่แนะนำให้ลดอาหารมันอาหารทอดอย่างเดียวทำไมให้ลดข้าวแป้งน้ำตาลด้วยนะครับ หรือบางคนถามว่าทำไมไม่บอก นะครับว่า ลดข้าวแป้งน้ำตาลเนี่ยลดขนาดไหนลดมากลดน้อย ถ้าลดมากจนเกินไปจะส่งผลเสียต่อสุขภาพหรือไม่นะครับผมก็วันนี้จะมาไขข้อข้องใจนะครับผมจริงๆแล้วเราเริ่มต้นแบบนี้ดีกว่านะครับเราเริ่มต้นที่กลไกการเผาผลาญพลังงานก่อน ถ้าจำไม่ผิดนะครับกลไกการเผาผลาญพลังงานจะเรียนตอนมัธยมต้นหรือไงนี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ นะครับสมัยผมนะครับมัธยมต้นตอนสมัยผม แต่ว่าสมัยนี้ไม่รู้ว่าเด็กๆเขาเรียนกันตอนตอนมอะไรหรือปอะไรนะครับผมกลไกการเผาผลาญพลังงานของเราจะเริ่มต้นที่ที่ร่างกายหรือกล้ามเนื้อของเรานะครับจะใช้พลังงานจากคาร์โบไฮเดรต ก่อนเลยนะครับโดยการย่อยย่อยอาหารจาก จากข้าว ลงมาเป็น น้ำตาลโมเลกุล เชิงซ้อนเชิงคู่แล้วก็เดี่ยวใช่ไหมครับแล้วก็พอเราใช้น้ำตาลไปสักระยะหนึ่งนะครับ ร่างกายก็จะเริ่มเอาไกลโคเจนที่อยู่ในกล้ามเนื้อมาใช้พอใช้ไกลโคเจนไปหมดต่อมาร่างกายก็จะเริ่มใช้ไขมันเป็นอย่างสุดท้ายนะครับดังนั้นจะสังเกตนะครับว่า คาร์โบไฮเดรตก็คือพวกข้าวแป้งน้ำตาลจะถูกใช้ก่อนรองมาคือไกลโคเจนในกล้ามเนื้อและรองมาถึงจะเป็นไขมันดังนั้นไขมันจึงลดค่อนข้างยากนะครับเพราะว่ามันเป็นส่วนสุดท้ายที่ร่างกายจะดึงเอามาใช้นะครับนั้น สังเกตดูนะครับคนไทยเรากินข้าวอาตีสักเจ็ดโมงนะครับผมเป็นคนต่างจังหวัดนะกินข้าวตอนเจ็ดโมง ยังไม่ทันร่างกายจะเผาผลาญ คาร์โบไฮเดรตหมดเลยเรากินข้าวอีกแล้ว ตอนเที่ยง พอตอนเที่ยงปุ๊บเรายังไม่ทันเผาผลาญคาร์โบไฮเดรตหมดเลยครับเราก็กินข้าวอีกแล้วตอนหกโมงเย็นนะครับแล้วเราก็นอนตอนสี่ทุ่มซึ่งก็ยังเผาผลาญคาร์โบไฮเดรตไม่หมดดังนั้น พลังงานส่วนเกินนะครับทั้งจากคาร์โบไฮเดรตนะครับทั้งจากไขมันจะถูกเปลี่ยนเป็นไขมันสะสมนะไว้ใต้ผิวหนังและในหลอดเลือดนะครับซึ่งคนส่วนใหญ่ยังไม่รู้ว่าคาร์โบไฮเดรตที่เหลือสามารถเปลี่ยนเป็น ไขมันที่ชื่อว่าไตรกลีเซอไรด์ซึ่งเป็นไขมันส่วนใหญ่ที่ทำให้ คนเราอ้วนได้นั่นเองนะครับ คำถามถัดไปนะครับทำยังไงนะครับ ถึงจะดึงไขมันไตรกลีเซอไรด์ที่ทำให้เราอ้วนเนี่ยจากในพุงต้นแขนต้นขาจากแก้มจากสะโพกเนี่ยครับมาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพจริงๆก็มีสองวิธีการหลักๆนะครับวิธีการแรกที่เราใช้กันบ่อยมากเลยคือการออกกำลังกายให้มากกว่าที่เรากินเข้าไปนะครับแต่เนื่องจากเพจนี้นะครับออกแบบมาเพื่อคนที่ทำงานหนักมีเวลาน้อยไม่สามารถออกกำลังกายได้เกินกว่าวันละ หนึ่งถึงสอง สอง สอง ชั่วโมงดังนั้นจริงๆเป็นไปได้ยากแต่ถ้าเกิดผมแนะนำนะครับใครที่สามารถออกกำลังกายได้วันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงบวกคุมอาหารด้วยนะครับก็จะเห็นผลได้เร็วกว่า การคุมอาหารเพียงอย่างเดียวนะครับแต่วิธีที่สองที่ผมจะแนะนำคือวิธี low carb หรือการลดคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวนะครับลงนะครับ นะครับไม่ใช่ว่าไม่กินเลยนะครับให้ลดคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวคือคาร์โบไฮเดรตที่ย่อยง่ายอย่างเช่นข้าวขาวแป้งและน้ำตาลแล้วให้เปลี่ยนเป็นใช้คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนก็มาจากอย่างเช่น คาร์โบไฮเดรตที่อยู่ในข้าวกล้องธัญพืชไรซ์เบอร์รี่ผักและผลไม้ชนิดที่หวานน้อยหรือ คาร์โบไฮเดรตที่อยู่ในเนื้อสัตว์นะครับจริงๆในเนื้อสัตว์มีคาร์โบไฮเดรตนะครับแต่มีอยู่ในปริมาณเล็กน้อยที่เราสามารถนำไปใช้ได้ข้อดีของเนื้อสัตว์ก็คือมันถูกย่อย ในลำไส้ เล็กดังนั้นการที่มันจะดึงเอาน้ำตาลในลำไส้เล็กมาใช้จะยากกว่าการที่เรากินข้าวแป้งหรือน้ำตาล ซึ่งมันถูกย่อยด้วยกระเพาะและย่อยได้ง่ายกว่านะครับผมนะครับ ส่วนการออกกำลังกายสำหรับคนที่มีเวลาน้อยผมแนะนำให้ออกกำลังกายตอนช่วงเช้า สิบถึงสิบห้า นาที มันไม่ค่อยได้ burn มากนะครับช่วงเช้า สิบถึงสิบห้า นาทีแต่ฟังดีๆนะครับมันช่วยให้เรากระตุ้น การเผาผลาญไขมันเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราลดลดอาหารลงนะครับร่างกายจะลดการเผาผลาญพลังงานพลังงานตามมาทำให้การคุมน้ำหนักเห็นผลในช่วงเดือนแรกและหลังจากนั้นก็เกิดการโยโย่ดังนั้นการป้องกันการโยโย่คือการที่เราต้องออกกำลังกายทุกเช้าวันละ สิบถึงสิบห้า นาทีเพื่อกระตุ้นการ burn ให้การอัตราการเผาผลาญพลังงานยังคงที่อยู่หรือสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับให้อยู่ในที่ประมาณ สองพัน ถึง สองพันสองร้อย กิโลแคลต่อวันนะครับอันนี้เป็นเหตุผลที่ทำไมถึงแนะนำให้ออกกำลังกายตอนเช้าวันละ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับคำถามถัดไปนะครับคือลดไขมันอย่างเดียว สามารถลดความอ้วนได้ไหมได้ถ้าคุณอายุยังน้อยกว่าสามสิบ คนที่อายุน้อยน้อยกว่าสามสิบการเผาผลาญพลังงานจะยังดีอยู่คุณแค่ลดของมันๆทอดๆออกกำลังกายนิดหน่อยคุณผอมเลยแต่ผมเนี่ยอายุสามสิบหกแล้วดังนั้นการทำแบบนั้นจะไม่สามารถลดไขมันได้ดีเท่ากับตอนที่เราอายุน้อยน้อยกว่าสามสิบนะครับผม ดังนั้นจบจบนะครับง่ายๆนะครับดังนั้นจริงๆที่ผมแนะนำคือแนะนำสำหรับคนวัยทำงานที่ทำมาระยะหนึ่งแล้วแล้วก็อ้วนขึ้นดังนั้นวิธีการการรับประทานอาหารแบบ low carb บวกออกออกออกกำลังกาย สิบถึงสิบห้า นาทีตอนเช้า จึงเป็นคำแนะนำที่ผมใช้นะสำหรับคนที่มี niche นะครับ พิเศษก็คือ ไม่ว่างแถมอายุเกิน สามสิบ ด้วยนะครับ การเผาผลาญพลังงานค่อนข้างน้อยนะครับ จะออกแบบวัยรุ่นไม่ได้นะครับ คำถามสุดท้ายนะครับ ถ้าเราลดข้าวแป้งน้ำตาล เยอะๆจะส่งผลเสียยังไงต่อร่างกาย อย่างแรกคืออ่อนเพลียแน่นอนครับ ถ้าใครลดข้าวแป้งน้ำตาล โดยที่ไม่เอาคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนจากแหล่งอื่น อย่างเช่น ถ้าถ้าเกิดผมทานเองเนี่ย ผมจะทานเป็นเช้าเนี่ยผมจะทานเป็น ไข่ดาวสองฟองถึงสามฟองนะครับ บวก บวกฮอทดอกที่มีแป้งน้อย บวก diamond grain หรือกราโนล่านะครับ ซึ่งเป็นเป็นธัญพืชรวมนะครับ แล้วก็ อาจจะใส่นมจืดบ้างนมนมถั่วเหลืองที่ที่ไม่มีน้ำตาลบ้าง ทานผักผลไม้รวมด้วย อันนี้คือมื้อเช้า มื้อกลางวันผมจะทานเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่จากเซเว่นอีเลฟเว่นบ้างนะครับ หรือเอามาจากบ้านบ้าง บวกกับกับข้าว สองถึงสาม อย่าง เพื่อให้สามารถอิ่มนาน จนกระทั่งผมทำคลินิกเสร็จตอน สามทุ่ม ผมก็ยังไม่หิวนะครับผม แล้วก็ผมจะทานอาหารเป็นก่อนนอน เป็นพวกเป็นกราโนล่าบ้าง เป็นสเต็กบ้างนะครับ บางครั้งก็เป็นไข่ทอดไข่ดาวบ้างนะครับ เพื่อให้ได้รับพลังงานเพียงพอสำหรับการนอน แต่ไม่ไม่ใช้ไม่ไม่เอาพลังงานมากเกินไปนะครับ เพื่อจะไม่ให้มีการอ้วนขึ้นตอนกลางคืนนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่า คุณทำตามหลักสูตร ที่ผมบอกนะครับ จะสามารถลดลดน้ำหนักได้ค่อนข้างเยอะ อย่างเช่น ผมเคยน้ำหนักแปด แปดสิบห้า สามารถลดลง ยี่สิบเอ็ด กิโลใน สอง ปี ตกเดือนหนึ่งอ่ะ ประมาณ หนึ่ง กิโลกรัม โดยที่ออกกำลังกายแค่วันละ สิบถึงสิบห้า นาที ลดลงต่อเนื่องทุกๆเดือนนะครับ และในปัจจุบันเนี่ย ผมน้ำหนักคงที่แบบนี้มาเป็นปีๆแล้วนะครับ แล้วก็แทบจะไม่ได้คุมอาหารอะไรมากเหมือนสมัยก่อนแล้ว แต่ก็ยังสามารถคุมน้ำหนักได้ แสดงว่าการทำ low carb บวกออกกำลังกายสูตรที่ผมแนะนำในเพจเนี่ย สามารถคุมน้ำหนักได้อย่างต่อเนื่อง และไม่เกิด yoyo effect นะครับ และแถมนะครับ สังเกตดูนะครับ ถ้าเราทานข้าวแป้งน้ำตาลน้อยลงนะครับ ผิวพรรณเราจะดีขึ้นนะครับผมนะครับ ผมก็จะร่วงน้อยลงด้วย อันนี้เป็นส่วนส่วนเสริมนะครับนะครับผม ดังนั้นนะครับ ถ้ามีข้อสอบถามนะครับ ข้อเสนอแนะ หรือว่าคำติชมต่างๆนะครับ สามารถฝากไว้ในเพจใน ไลน์ หรือใน YouTube ก็ได้นะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ